มากเลย วันก่อนผมเพิ่งเจอคนคนหนึ่งครับ ที่ โฮมโปร เขาเป็นคนที่ ทำให้ผมเสีย ตัวครั้งแรกครับ เเขาชื่ออีช้างครับ ไม่คิดเลยว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่ด้วย เหตุเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ ตอนนั้นผมเรียนอยู่นั่นจนถึงมัธยมนะครับ ไปนั่งรอเพื่อนอยู่ที่ลานสเก็ต จะนัดไปว่ายน้ำไปเตะบอลกัน อีช้างเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียน ช้างมานั่งข้างๆผมเป็นนักกีฬาวิ่งครับตอนนั้นใส่ขาสั้นอย่างนี้แล้วเสื้อกล้าม นั่งรอเพื่อน อีช้างมานั่งข้างๆน้อง น้อง โรงเรียนสวคเปล่าสวคสุรวิทยาคารขึ้นมา น้อง ช้างเมาเบียร์ มาซบข้างนี้ ช้างเมาเบียร์ คือเมาเฉยๆมันไม่เดือดร้อนตัวเมามาม้ามันมันขบติ่งหูช้างเมาเบียร์ สัมผัสแรกเลย โดนหูทำไมไปเสียวรอบๆไข่ไม่รู้ ไม่เกี่ยวกันเลยไม่เกี่ยวกันเลยมันเหมือนแบบนักมวยที่โดนต่อยคางแล้วขามันอ่อนน่ะ มันช้างเมาเบียร์เมา เสียวปื๊ด กำลังจะผลักเขาออกมืออีช้างอยู่ที่นมแล้ว จูนนมจูนหาขึ้นร้อยเจ็ดจุดห้าอยู่ จูนปั๊บเอ้ยรู้สึกอะไรเนี่ยมือคนไปนะปัดมือพี่ช้างมือพี่ช้างตกลงหน้าตักปั๊บพี่ช้างบี้แหนมเลย โอ้คลุกเลยแหนมคลุกคลุกเลยคลุกแหนมโอ้แล้วมันเสียวสลับกันเสียวหูหูมาช้างเมา เบียร์ เสียววืบมาบี้ไข่สลับแหนมบี้นมกับระทวย น้องขับรถเป็นเปล่ารถกระบะเป็นเปล่า จักรยานบ้านกูยังไม่มีเลย ขับไม่เป็นครับพี่ไม่เป็นไร อยากให้ขับไปส่งที่โรงแรมหน่อยแต่น้องขับไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขับไปส่ง อ้าวมึงจะไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ้าวมึงจะไปส่งกูทำไมเนี่ยกูนั่งอยู่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับมึงเลยนะเนี่ย กำลังช้าง ช้างเมาแต่ประคองกูซึ่งเมากว่าละถวยกำลังจะขึ้นไปเพื่อนไอ้อ่านมาเฮ้ยมึงจะไปไหนกันมึงนัดกูไปเตะบอลเนี่ยเหรอเออเอออ่ะมึงมาเลยมาเร็วไปเตะบอลกันเขารออยู่ แล้วก็ดึงตัวเราออกจาก สมรภูมิแห่งนั้นนึกออกไหม เนี่ยยังโกรธไอ้อ่านมาทุกวันนี้แหละ ไม่งั้นมึงไอ้กูได้เบิกเนตรแบบว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางที่แท้จริงของกูก็ได้ ทุกวันนี้อีช้างเปิดร้านทองอยู่ที่เชียงใหม่ จะขับผ่านหน้าร้านต้องอ้อม ใจมันเต้น